ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะสำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะฮะคึดอยากนะครับเป็นคั่วหนูนะมื้อเนี่ย นะเป็นเมนูคั่วหนู นะคั่วเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับคั่วแต่ว่าผมเอาขมมันนี่ใส่เป็นผักขี้ขมนะหรือสะเดาดินบ้านเฮาเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องมึงกับผม คั่วหนูใส่ผักขี้ขม <laughs> หอมแล้วตอนเนี้ย พี่น้องมึงกับผม โอ้หนูสองตัว เอา หนูสองตัวเด้เนี่ย เออเป็นอันนี้เป็นหนูนาแท้นะผมบอกไว้ก่อนนะบ่แม่นหนูเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อถ้าหนูเลี้ยงนี่มันสิแบบ มันสิมัน นะครับมันสิมันหยาบๆพุ่นล่ะนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นหนูหนูนาแท้ๆเลย อ่า โอ้คือแข็งให้เนาะบัดนี้เอายัดเข้าไป คักแน่พี่น้องมาพี่น้องมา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  โอ้ผมว่าผมลืมอย่างขาดเจียว ขาดเจียวมือเนี่ย เขาบ่ต้องอย่างมากมายเนาะพี่น้องนะ โอ้ยจำเปเข้าไป ที่แรกผมว่าจะเฮ็ดให้พี่น้องเมืองอยู่นะแต่ว่าก็ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะต้องขอโทษขออภัยหลาย นะขอโทษขออภัยหลายครับผม ผักขี้ขมนะครับบ้านผมฮ้องผักสะเดาดิน บ่แม่นผมว่าผิด สะเดาดินบ้านผมฮ้องผักขี้ขม อืม ขมอำลำหมดอะพี่น้อง คำเขายังไงคุยผักขี้ขมเข้าไป อันนี้หัวเอาไว้กินสุดท้าย เอาไว้กินสุดท้ายเด้อ โอ้ผักผักอันขี้ขมแซ่บอีดีพี่น้อง เพราะว่าแกงใส่ปลานะแกงใส่อันหนูนี่ก็โอ้อำลำเหือน สังเกตมึงนะครับนะถ้าเป็นหนูหนูเลี้ยง ความมันเนี่ยจะเต็มถาดแล้ว แต่ว่านี่เป็นหนูนานะ มันก็เลยแซ่บ บางคนอันถามผมนะพี่จ้าหนู หนูเป็นรสชาติแบบไหน ผมไม่รู้คำอธิบายครับผม ผมไม่รู้จะอธิบายให้พี่น้องเข้าใจยังไงนะครับ ผมพูดแต่ว่าผมแซ่บอ่ะ นะ ถามว่า <coughs> ถามว่ามันมีกลิ่นปะ มี มันเป็นกลิ่นเฉพาะของหนู ถ้าเปรียบเทียบใช้กับสัตว์ ที่เขาเจ้ากินกันทั่วไปนะกะ ผมไม่รู้ว่าสิเปรียบเทียบคืออย่างพี่น้อง นะเอาเป็นว่าผู้ใดบ่เคยกินก็อย่าไปหาลองกินนะครับซ้ำหันละพี่น้องนะมันบ่แซ่บดอก แต่ว่าหลายคนนะไปลองกินตามผมนะ บ่ว่าจะเป็นอึ่งบ่ว่าจะเป็นปลาไหลเนี่ยพี่น้องไปหาลองกินตามมันบ่เป็นแนวพี่น้องอย่าไปหาลองกินหรอก บ่แซ่บดอก ให้ผมแซ่บผู้เดียวพอแล้วล่ะ อืม หัวหนู เขาเจ้าว่ากินหนูบ่ได้กินหัว แสดงว่าบ่ได้กินหนูพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องกินหัวมัน หัวมันอยู่ อืมสองหัว ถ้าผู้ใดเคยบริโภคหนูเคยกินหนู บ่ต้องอย่างมากมาย รู้ได้ทันทีว่ารสชาติเป็นแบบไหน อืม หัวหนู นี่ ว่าพื้นหนูนาสะอาดอยู่เลยเด้พี่น้อง บ่เป็นหนูทอเด้อ <laughs> โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง ป้าถั่ว อืม ป้าถั่ว คักคือกันพี่น้องนะครับสำหรับ อ่าคั่วหนูนะครับใส่สะเดาดินหรือผักขี้ขมบ้านผมนี่แหละ ผมหู้แล้วภาษาไทยมันเอื้อนสะเดาดิน นะเป็นผักตามฤดูกาล โอ้ ผมว่าแม่นเอาไปแกงใส่ปลา มีได้แกงใส่ปลาได้นะครับที่สำคัญก็คือเอามาคั่วหนูนี่ก็อัพล่ำเหือนนะโอ้แซ่บนะครับเอ้า สุดท้ายเขานะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องเอียงมากมายดอกนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะ พี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเขา มาพบพ้อกันมื้ออื่นหรือมื้อฮือหรือมื้อต่อๆไปว่าจะมีเมนูอีหยังมา แซ่บๆแบบนี้ให้พี่น้องได้อื่นน้ำลายนะครับได้มวลซืนหัวแซนคือเขานะครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับนะที่ทักทายกันทุกหม่องทุกบอลขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีละครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.